นะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะที่ผมจะถ่ายรูปตอนที่มันติดตั้งทุกรูปแบบให้ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแขวนนะครับ แขวนข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็แขวนแนวตั้งแขวนกับตัวตัวชั้นวางนะที่มันแขวนทางด้านบนนะเออสวยดี แปด เก้า ได้ประมาณเก้าระดับนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหรี่ไฟหรือว่าเพิ่มเนี่ย เรากดที่ปุ่ม power นะครับ ค้างเอาไว้มันก็จะค่อยๆลดหรือว่าเพิ่มความสว่างลง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ ผมไปได้โคมไฟอ่านหนังสือมานะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยเป็นแบบติดกับตัวชั้น shelf อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในอีกทีหนึงครับ
OhmShowstudio.
กล่องแค่นี้เองครับ โอ้โหห่อแพ็กเกจมาซะเริ่มเทิมเลยนะครับ ตัวกล่องก็มีแค่นี้เองนะ ขนาดนี้ขนาดนะครับ ยี่สิบสี่คูณ สามจุดห้า คูณ สองจุดสอง เซนนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่กล่องจะมีตัวเป็นเมาส์เป็นขายึดมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวแกะดูแกะดูกันนะครับ มีขายึดมาให้ อ่า นี่มีเป็นที่วางด้วยนะครับ เออ เท่ดี ในกล่องหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าเนี่ยสั้นแค่นี้เองครับ มีรีโมทด้วยนะครับ ทุกคน มีรีโมทด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นกาวสองหน้ามาให้ นี่มาแล้ว เดี๋ยวดูอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนดีกว่านะ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ อ่า นี่เป็นขาตั้งนะครับ และอันนี้ก็เป็นขาเกี่ยวนะ จะเป็นสองอันแบบนี้นะครับ เอาไว้เกี่ยวนะครับ เอาไว้เกี่ยวทางด้านนี้ อ่า แล้วแต่ว่าเราจะไปเกี่ยววางยังไงนะครับ เนี่ย เห็นไหม เป็นที่ยึดแบบนี้เลยนะครับ ที่ยึดแบบนี้ใส่เข้าไป อ่า จะยึดเป็นแต่แนวนอนอย่างนี้ หรือว่าจะใส่เป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะยึดเป็นแนวตั้งก็ได้ ถ้ายึดเป็นแนวตั้งก็คือขามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็เลื่อนขึ้นอย่างนั้น เออ เฮ้ย อเนกประสงค์ดีว่ะนะครับ อเนกประสงค์ดี ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ สองแอมป์ ตัวไฟนี้มันกี่วัตต์ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูในกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูสเปคเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ขาตัวนี้นะครับ เป็นขาแบบ หัวบอลนะครับ หมุนขยับได้นะครับ โดยที่เสียบกับตรงนี้ อ๋อ นี่ไงนะครับ นี่ที่เสียบตรงนี้นะครับ เสียบกับขานี้ปึ๊บเข้าไป แล้วก็เลื่อนปึ๊บก็มา เออ นี่นะครับ แล้วอันนี้เราก็ไปติดกับ อ่า เพดาน ติดข้างฝา หรือว่าติดตรง อ่า ไอ้ตรง ไอ้ ไอ้เชลฟ์ที่มันเป็นชั้นวางของโต๊ะที่โต๊ะเราอะไรแบบนี้นะครับ เราจะดึงออกมาก็ดัน ปึ๊บ แล้วก็เอาออกมาได้ อ่า เท่เลยนะครับ ในส่วนของที่วางตรงนี้ อ่า เนี่ยผม ผมชอบไอ้นี้มันมากเลยนะ ที่วางมันเนี่ย คือเข้าใจทำดีเนี่ย มันก็เป็นที่วางแบบนี้นะครับ วางก็ไปตั้ง เออ เอาไปตั้งตรงไหนก็ได้อะที่เราจะไปตั้งอะนะครับ เจ๋งดีนะครับอเนกประสงค์ดีนะครับ มีสายยาว มีสายเสียบมาให้นะครับ เป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็นไทป์ยังเป็น อ่า ยังเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับ หัวชาร์จตรงนี้นะครับ มีสายมาให้ก็ ยาวเท่าไหร่เอ่ย โอ้สายยาวอยู่ครับก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับสายยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยยาวทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นรีโมทนะครับรีโมท อ่าอย่าลืมดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับรีโมทเขาจะใส่อันนี้ไว้นะครับเป็นแผ่นพลาสติกอ่าป้องกันไม่ให้ไม่ให้มันระบบไฟมันทำงานนั่นเองไม่ให้ไม่ให้ตัวถ่านมันสัมผัสกันนะครับดึงออกได้เลยเพื่อที่จะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมลองเอาไปชาร์จดูก่อน อ่ะนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับผม มีรีโมทนะครับมีอ่าเป็นกาวสองหน้าของ สาม เอ็ม มาให้นะครับเอาไว้ยึดติด นะครับเอาไว้ติดกับตัวฐานตรงนี้นะคือเราติดตรงนี้แล้วก็ไปติดกับข้างฝาเพดานตรงไหนก็ได้นะแล้วก็เอาหน้าไปไปไปเอาตัวหลอดไฟไปติดนะครับอันเล็กก็จะเป็นนี่ที่ยึดของอันเล็กเขานะครับ จะมีมาให้อะไหล่มาให้หมดเลยนะ เนี่ยขายึดมีสามอันน่ะเออทำไมขายึดมีให้สามอันน่ะขายึดก็มีมาให้สามอันไม่ใช่สี่นะแต่ว่ากระดาษกาวเนี่ยเออกาวสองหน้ามีมาให้สี่อันนะครับขายึดตรงนี้อันเล็กนี่มีสามแล้วก็มีขาอันนี้ นะก็มีกาวตัวนี้อันนึงเอาไว้ติดกับตรงนี้มั้งนะครับ นี่ก็ติดไม่ได้อยู่ดีนี้มันวางเอาไว้วางเฉยๆอ่ามีกาวสองหน้ามาให้เท่านี้นะครับอันใหญ่สองอันเล็กสี่ รับขาอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟนะครับอาจจะไม่มีแบตมั้ง แล้วตัวนี้เหมือนใช้ระบบสัมผัสนะ นะครับตรงนี้ก็ถือจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ อ่ะขานี่มีมาให้สามอันนะผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะให้สี่ ไม่รู้ว่าเขาจะให้สี่หรือให้สามเหมือนกันนะครับ อาจจะ อันนึงอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าแขวนเนี่ยถ้าเกิดแขวนทางด้านแนวตั้งเนี่ยนะครับมันไม่ต้องยึดข้างล่างไง มันไม่ต้องยึดข้างล่างถ้าแขวนทางด้านแนวตั้งมันใช้อันเดียวนะครับใส่เข้าไปแล้วก็แขวนได้เลยใช่ไหมเออมันก็จะเป็นอันเดียวแต่ถ้าแขวนแนวนอนแบบนี้นะครับถ้าแขวนแนวนอนมันจะเป็นที่จะต้องใช้สองอันนี่แบบนี้นะครับจะเป็นที่ต้องใช้สองอันเขาก็เลยให้มาแค่สามอันมั้งนะครับเหตุผลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือติดแนวนอนแบบนี้นะครับแต่ถ้าติดแนวตั้งอ่ะมันก็จะใช้อันเดียวไงใช้อันเดียวนะครับปุ๊บพอเราแขวนเสร็จมันก็ห้อยอยู่อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปแขวนสองอันเนี่ยนี้คือแขวนอันเดียวแนวตั้งนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชาร์จแบตดูก่อนว่าชาร์จกี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็การชาร์จเป็นยังไงนะครับพอชาร์จเต็มแล้วเป็นแบบไหนนะครับผม
อ่าเดี๋ยวจะมาลองเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับว่าจะชาร์จใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับเวลาชาร์จก็ไฟจะขึ้นเป็นสีแดงแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ไฟจะขึ้นเป็นสีแดงตรงที่ชาร์จแบบนี้นะนะครับเดี๋ยวเวลาแบตเต็มแล้วมาดูกันว่ามันจะขึ้นไฟจะขึ้นเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้ก็แบตเต็มเรียบร้อยแล้วเวลาแบตเต็มไฟจะดับไปนะครับไฟที่เสียบชาร์จนะครับก็โหใช้เวลานานกันนะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนชาร์จครั้งแรกอะชาร์จจากตอนที่มันแบบแบตไม่มีเลยอะเพราะตอนมาจากโรงงานเปิดแกะกล่องมาผมเปิดไม่ติดเลยนะคือแบตไม่มีเลยนะครับแล้วก็มาชาร์จนะครับไฟขึ้นเป็นสีแดงนะครับเวลาแบตหมดแล้วเอ้ยเวลาชาร์จเต็มแล้วไฟจะดับไปแบบนี้นะครับผมทุกคน
โอเคครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบนะครับความสว่างแล้วก็ระยะเวลาในการเปิดไฟนะอยากจะรู้ว่าแบตเขาเนี่ย เวลาเปิดไฟสุดแล้วนะครับมันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับผมก็จะเปิดแบบนี้อันนี้จะเป็นสว่างสุดไว้เลยนะแล้วก็
ตอนนี้เวลาประมาณสามโมงครึ่งพอดีนะครับ เวลาเวลาประมาณสามโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟสว่างสุดเนี้ยทิ้งเอาไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้เช็คว่ามันจะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ ผมถ้าเกิดเปิดไฟสุดนะครับ ก็เดี๋ยวลองทดสอบกันนะครับ ตอนนี้ สามโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ผมเปิดทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ไฟก็ใกล้จะมอดแล้วนะครับหลีลิบหลีเต็มทีแล้วนะครับ อ่ามันได้แค่ประมาณประมาณสามชั่วโมงไม่ถึงนะประมาณสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองครับเพราะตอนนี้มันก็อ่าเพิ่งจะหกโมงเองอะนะตอนนี้เพิ่งจะหกโมงครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคือผมเปิดไฟสุดเลยนะครับเนี่ยผมหลีดูนะว่าไฟมันใกล้จะดับแล้วนะครับ ผมหลีไฟให้ดู นี่เห็นไหมไฟใกล้จะดับแล้วนะครับความสว่างอะไรไม่ได้แล้วนี่เปิดทิ้งไว้ก็อยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแบบไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าหรือว่าเราแบบใช้ความสว่างสุดไปด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออนะครับ มันก็เลยนั่นหน่อยจะดูมันเบาๆอ่ะแบตมันน่าจะไม่ได้เยอะมากก็ทางนั้นก็หมายความว่ามันเหมาะนะครับกับ เหมาะกับการ ใช้แบบสายเสียบมากกว่านะเพราะว่าเขามีสายมาให้ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับ สายก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะครับ สายยาว นะครับ ใช้เสียบแต่ก็แบบว่าสามารถที่จะโยกย้ายขยับไปติดตรงไหนก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ได้สักพักหนึ่งก็แล้วกันเนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้มันอยู่นานขึ้นเนี่ย ก็ลองปรับหรี่ไฟดูนะครับ ให้เหลือสักประมาณ ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะยืดอายุออกไปก็คิดว่าน่าจะได้นานขึ้นนะถ้าสมมุติว่านี่นี่ปรับแบบนี่เราเร่งไฟเต็มสว่างสุดใช่ไหมก็อยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราหรี่ไฟลงมาสักหน่อยเนี่ยมันจะได้ยืดไป สามสี่ ชั่วโมงได้สบายๆเลยนะนะครับอ่าทีนี้มาดูที่รีโมทรู้ผมอธิบายไปหรือยังนะมาดูที่รีโมทกันแป๊บหนึ่งนะครับคือที่รีโมทเนี่ยก็จะตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดใช่ไหมอ่าเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดปุ๊บอ่าเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้เปิดปิดนะ เปิดปิดนะครับ ปุ่มที่สองปุ่ม เอ็ม นี้ก็จะคือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดสีนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมเปลี่ยนโหมดสีนะครับ เปลี่ยนโหมดสี ปุ๊บ แล้วก็บวกลบนะครับ สมมติเราเปิดแล้วบวกลบเนี่ยก็จะเป็นการเร่งไฟสุดกับหรี่ไฟนะครับ บวกลบเนี่ยเนี่ยหรี่ไฟสุดแล้วก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เปิดให้สุดเลยก็จะ สว่างสุดแต่ว่านี้มันสว่างเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีดีกว่านะครับ ปุ่ม ปุ่ม เอ็ม นี่นะครับ ปุ่มปุ่มสิบนะครับ ปุ่มสิบก็คือเปิดมันจะทำงานแค่สิบนาทีแล้วมันจะดับนะครับ เหมือนตั้งเวลาปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็สามสิบนี่ก็คือตั้งเวลาให้มันทำงานที่สามสิบนะครับ มันก็จะปิดนะครับ แต่ถ้าเราปิดไปปุ๊บมันก็จะเคลียร์ออกแล้วเปิดใหม่ มันก็จะทำงานใหม่ตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะที่ผมจะถ่ายรูปตอนที่มันติดตั้งทุกรูปแบบให้ดูนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแขวนนะครับ แขวนข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็แขวนแนวตั้งแขวนกับตัวตัว ชั้นวางนะที่มันแขวนทางด้านบนนะเออสวยดีทีเดียวเลยนะครับ ค่อนข้างติดตั้งดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดปิดธรรมดานะครับ ก็คือมันจะวนไปนะครับ ถ้าเกิดเราใช้นิ้วเปิดปิดระบบสัมผัสเนี่ยมันก็จะวนไปนะครับ มันก็จะวนไปแต่ถ้าเราเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วค่อยมาเลือกโหมดเอาทีหนึ่งนะ ผมมาดูอีกทีนึงว่าความสว่างเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ระดับนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาลองนะครับ ความสว่างของไฟดวงนี้ให้ดูกันนะครับผมผมจะใช้รีโมทเปิดนะครับ นี่อันนี้ถ้าเกิดกดเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่น่าจะอยู่ในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมจะลองเร่งดูนะครับจะกดบวกนะครับเร่งดู อ่านี่เร่งสุดแล้วนะครับ เร่งสุดแล้วนี่เห็นไหม สว่าง อ่ากำลังวัตต์ความสว่างเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้า วัตต์นะครับตัวนี้ประมาณ เก้า วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับซึ่งผมว่า มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะนะครับแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ที่ผมทดลองใช้แล้วก็อยู่ได้ประมาณเอ้ยประมาณสามใช้ประมาณใช้ได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับในกรณีที่เพิ่มไฟสูงสุดประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็อ่าจะได้อ่าอุณหภูมิสีนะครับตั้งแต่ สามพัน นะครับถึง หกพัน เค นะครับผมจะเป็นอุณหภูมิสีนะครับได้ สามพัน ถึง หกพัน เค นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตั้งแบบนี้ได้ สวยดีนะตั้งแบบนี้ได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ อ่าความสว่างนะใช้รีโมทลองเปลี่ยนแสงดูเนี่ยเป็นแสงสี เหลืองนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีเหลืองแล้วก็กด M อีกอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นสีผสมนะครับระหว่าง เหลืองกับขาวนะครับก็จะได้เป็นแสงสีนี้นะครับ อ่าโอเคแล้วก็สามารถที่ตอนตอนนี้สุดแล้วนะครับความสว่างสุดแล้วผมจะลองลดลงมาดูนะครับก็กดมาเรื่อยๆนะครับอ่าลดลงมาได้ ลดกดลดกดลบเนี่ยนะครับก็ลบลดลงมาเรื่อยๆจนไม่ดับนะอ่าไม่ไม่ไม่ได้ลดลงมาจนถึงดับนะครับจนถึงสุดครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มดูว่าจะได้กี่ระดับนะครับเวลามีการเปลี่ยนแปลงทีเนี่ยมันจะมีการกระพริบทีหนึ่งนะครับมันจะมีการกระพริบทีหนึ่ง อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ประมาณเก้าระดับนะครับ เพิ่มความสว่างลดความสว่างได้ประมาณเก้าระดับนะครับ อ่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทดลอง ใช้งานด้วยรีโมทควบคุมด้วยรีโมทไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูนะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติว่าเราถือไปเนี่ย ที่อันนี้ไม่มีที่วางแบบนี้ใช่ไหมมันวางได้แล้วเราก็สามารถที่จะถือ พกพาไปที่ไหนด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันมันมีมันไม่ต้องใช้สายมันมีแบตในตัวถูกไหมนะครับทีนี้เวลาเปิดเนี่ยตรงนี้จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านหน้าใช่ไหมครับเราก็กดไปทีนึง มันก็จะเปิดมาเปิดมาอย่าลืมนะครับว่ามันไฟมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งนึงนะครับเพื่อให้มันยืดอายุการใช้งานให้ได้นานที่สุดนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหรี่ไฟหรือว่าเพิ่มเนี่ยเรากดที่ปุ่ม power นะครับค้างเอาไว้มันก็จะค่อยๆลดหรือว่าเพิ่มความสว่างลงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าครั้งแรกเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะลดหรือว่าเพิ่มนะครับ ผมกดค้างเอาไว้นะครับ อ่ากดกดค้างไว้ครั้งแรกเนี่ยมันจะลดเห็นไหมมันจะลดความสว่างลงเห็นไหมครับลดความสว่างลงถ้าเราไปกดค้างไว้อีกทีนึงเนี่ยพอมันลดความสว่างไปจนสุดแล้วนะครับแล้วเราไปกดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่านะครับนี้ลดไปสุดกันนะต้องกดไว้ให้มันลดไปสุดก่อนครับแล้วเรากดค้างอีกทีนึง มันก็จะสว่างเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับสว่างจนสุดของเขาเลยนะครับถ้าเรากดค้างไว้อีกทีนึงนะครับมันก็จะลด อ่าเห็นไหมอ่ากดค้างอีกทีนึงจะสว่าง เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเรากดทีนึง กดไปเลยทีนึงก็จะเปลี่ยนโหมดเหมือนกด M ที่รีโมทนะครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกดอีกทีนึงก็จะเปลี่ยนเป็นสีผสมก็คือขาวผสมกับเหลืองกดอีกทีนึงเขาก็จะปิดนะครับอ่านะก็ไปอันนี้ก็คือใช้ โหมดในการใช้มือนะครับควบคุมด้วยด้วยมือนะครับกับควบคุมด้วยรีโมทนะครับทำให้ดูแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับมันจะมีที่รีโมทเนี่ยมันจะมีสิบเลขสิบกับสามสิบนะเขาบอกว่าอ่าควบคุมนะครับให้มันปิดตัวเองนะครับเหมือนกับตั้งเวลาปิดอ่าสมมติว่าตั้งเวลาอีกสิบนาทีให้มันปิดนะที่ผมจะทดลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเอาไว้นะครับเปิดเอาไว้นะตอนนี้นะครับตอนนี้หนึ่งทุ่มทุ่มครึ่งพอดีนะผมจะกดสิบเอาไว้นะกดสิบเอาไว้นะครับแล้วจะดูว่ามันปิดตัวเองไหมนะครับ อ่ากระพริบรับคำสั่งหนึ่งครั้งนะครับ รอให้มันปิด โอเคนะครับ ดับไปเรียบร้อยแล้วก็คือตั้งเวลาใช้งานได้นะครับอันนี้คือผมลองที่ที่สิบนาทีใช่ไหมตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสี่สิบแปดนะครับเวลาอาจจะกลมๆหน่อยเพราะว่าตอนที่ผมกดอ่ะอยู่ที่ประมาณทุ่มสามสิบกว่าๆนะครับประมาณทุ่มทุ่มสามสิบกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ทุ่มสี่สิบเนี่ยประมาณนี้พอดีสิบนาทีรู้สึกว่ากดที่ประมาณทุ่มสามสิบเจ็ดหรือไงเนี่ยนะครับตอนที่กดนะเออก็ประมาณนี้ กดเลขสิบนะครับเวลากดให้มันทำงานมันจะกระพริบรับคำสั่งทีหนึ่งแล้วมันก็จะดับเองในเวลาที่เราตั้งนะครับจะมีสิบกับสามสิบนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ที่จะตั้งนะโอเคก็การใช้งานคร่าวๆนะครับรีวิวให้ดูแล้วประมาณนี้นะครับผมส่วนถามว่าที่ผม คือโอเคอ่ะดูแล้วแบบชอบนะนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของแผงตรงนี้เขาเป็นนะเขาบอกว่า มันคือ เป็นเป็นการกระจายแสงแบบรังผึ้งนะครับอ่าตรงนี้ตัวตัวพลาสติกตรงนี้มันจะเป็นเป็นลักษณะของสี่เป็นเป็นเป็นลายรังผึ้งนะครับสี่สิบห้าองศาเขาบอกว่าป้องกันการสะท้อนของแสงที่ในกระจก ตรงนี้นะครับไอตัวแท่นวางเขาเนี่ยผมชอบมากเลยผมว่ามัน work ดีนะก็คือเราหยิบมานะครับแขวนกับ ที่ติดกับอ่าตัวของ ที่ห้อยตรงตรง shelf บนหลังอ่าบนที่โต๊ะคอมเราอะที่เรามีเราปกติเราเราจะมี shelf สำหรับวางหนังสือใช่ไหมเป็นชั้นอะเอออันนี้ขึ้นไปติดปุ๊บเนี่ยเปิดไฟทำงานสบายเลยนะครับ แล้วก็แถมยังเอาไปแขวนติดถือหยิบออกไปไปแขวนติดที่ไหนก็ได้นะครับเวลาไฟดับ มันอเนกประสงค์ดีมากเลยแล้วก็แถมมาตั้งแบบนี้ก็ได้ด้วยในตัวมันเองถ้ามันตั้งตั้งได้ไหมก็ตั้งเกือบได้นะแต่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับสู้ตั้งด้วยแท่นของเขาดีกว่าเออ โอเคโอเค
อ่าโอเคนะครับ ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description แล้วก็ top comment เหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับผมเนี่ย ผมว่ามันโอเคเลยนะ <laughs> คุณภาพกับราคานี่ผมว่าคนละเรื่องเลยนะ ผมว่าคุณภาพมันดีมากเลยนะครับ ตัวนี้มีรีโมทแล้วก็ติดตั้งได้อเนกประสงค์ได้หลายรูปแบบด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้กับคนที่กำลังมองหาโคมไฟดีๆ ราคาไม่แพงสักอันหนึ่งนะครับ ผมเอาไปติดที่โต๊ะคอมหรือว่าเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ ก็คิดว่าคงจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะก็พยายามทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ ใครสนใจตามลิงก์ไปนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ